นะเรามาสถานที่เพราะว่าดีมีคณะหนึ่งเข้ามา เอ่อ เอ่อที่ตรงนี้เป็นสถานที่ พระสารีบุตรท่านได้สำเร็จอรหันต์เรียกว่าถ้ำคางหมู ในครั้งก่อนที่หลังจากที่ท่านบวชมาสิบห้าวัน ท่านก็ได้มาอุปถากพุทธเจ้าครับในสถานที่ตรงนี้ ทีนี้ทีฆนขะซึ่งเป็นหลานของท่าน <coughs> ได้ออกติดตามหาคุณลุง ว่าคุณลุงนั้นไป บวชในสำนักของอาจารย์ฉันชัยแล้ว แล้วก็ทำไมถึงมาบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าครับ ก็เลยตามมาทีนี้พระพุทธเจ้าเสด็จได้ประทับตรงนี้ได้ฟังเข้าก็เลย แสดงธรรมชื่อว่าเวทนาปฏิกหสูตร พูดถึงเรื่อง สุขเวทนาทุกขเวทนาและไม่สุขไม่ทุกข์ จะทำยังไงจะทำให้ จิตเราไม่ติดในสุข ไม่ติดในสุขแล้วก็ไม่ดิ้นรนวุ่นวายในทุกข์ แล้วก็ ให้จิตเรานี่เหนือเหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้ เมื่อจิตเราเหนือสุขเหนือทุกข์ได้มันก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่ อยู่กับธาตุขันธ์อยู่กับร่างกายเราได้อย่างมีความสุข แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจในวิถีชีวิต สามารถที่จะเข้าใจใน การเป็นอยู่การ บริโภคต่างๆฉะนั้น ใน หลักของพุทธศาสนาก็คือให้เรารู้จักสติปัฏฐานสี่ ก็คือกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรม <coughs> กายก็คือประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เมื่อเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันประกอบกัน ไม่นานมันก็สามารถที่จะ เรียกว่าสิ้นไป เมื่อสิ้นไปเมื่อความสิ้นไปมันก็จะ ทำให้เรานั้นหมดโอกาสที่จะต่อร่างกายนี้ได้จะต่อได้ก็ต่อเมื่อว่าเราไปเกิดใหม่ก็คือมีบุญเท่านั้นที่จะไป การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าเป็น <coughs> ผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐแล้ว เมื่อเราเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐแล้วก็ <coughs> เกิดมาได้มาพบพุทธศาสนา แล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรม แล้วก็ทุกท่านก็ได้มา กราบสถานที่พระพุทธเจ้าก็ประทับรอยพระบาทไว้พระอรหันตสาวกท่านก็ ประทับรอยไว้ตรงหินทุกก้อนทรายทุกเม็ดที่ในบริเวณสถานที่ที่เราขึ้นไปจากนั้นท่านจงภูมิใจในว่าเรามีแม่มีพ่อที่ดี พ่อแม่เราก็อุตส่าห์เกิดมาแล้วเราก็พ่อแม่ก็ไปสตัม ที่อำเภอว่าลูกเรา คนนั้นคนนี้เป็นชาวพุทธ เป็นชาวพุทธ แล้วก็เราก็ <coughs> บางคนก็เป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้านนะ ไม่ได้ปฏิบัติจริงไม่ได้ปฏิบัติให้มันสมส่วนสมส่วนที่เป็นชาวพุทธ ดังนั้นเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริงต้องปฏิบัติตาม หลักธรรมะคือ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปทำเราก็จะไปทำคำสอนที่บอกว่าเป็นสิ่งคุณงามความดีเช่นการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เราก็ควรที่จะทำสิ่งเหล่านี้ก่อนที่ร่างกายเราจะแตกดับไปอันนี้ก็คือเรารู้จัก กาย รู้จักหรือว่ากาย เวทนาเวทนาก็คือสุขเวทนาทุกขเวทนาและไม่สุขไม่ทุกข์ จะทำยังไงจะให้จิตเราไม่ไปติดกับสิ่งเหล่านี้ทั้งสองอย่างให้มันเหนือสิ่งเหล่านี้ได้ เมื่อเราเสียเหนือสิ่งเหล่านี้ได้มันก็จะทำให้เราเป็นผู้ไม่ ไม่ทุกข์ทรมานกับในสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็จิต จิตเราก็เหมือนกันอย่าให้จิตเรานี่หลง อย่าให้หลงถ้าหลงเนี่ยมันก็ จะติดในส่วนต่างๆหลงในทรัพย์หลงในลูกในหลานหลงใน ทรัพย์ต่างๆ ถ้าเราหลงแล้วนี่เราจะไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่ได้แม้แต่ติดในสุนัข เล็กน้อยๆก็ไปไหนไม่ได้เพราะเป็นห่วงมัน กลัวไม่ได้กินข้าวกลัวไม่ได้อะไรก็เป็นห่วงมันก็ติดครับแต่มันมันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่อัปเดตจิตใจให้เป็นเลเวลที่มันสูงขึ้นไป แล้วก็เราก็จะลำบากเออเป็นห่วงนั่นห่วงนี่หมากูจะได้กินไหม <laughs> แมวกูจะได้กินไหมอันนั้นก็มันจะติดครับเมื่อมันติดแล้วก็ไปไหนไม่ได้ครับมาทำคุณงามความดีก็ไม่ได้ อ่าอันนั้นก็สิ่งที่เราอ่าให้รู้จักจิตของเรา ธรรมะ ธรรมะก็คือโสดาบันสกิทาคาอนาคาก็คืออ่าพระโสดาบันพระสกิทาคาอนาคาเนี่ย อ่าพระโสดาบันก็ ตั้งมั่นในพระพุทธตั้งมั่นในพระธรรมตั้งมั่นในพระสงฆ์แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์ เมื่อเราทำในสิ่งเหล่านี้เราก็ ล็อกสเปซการเกิดได้พระโสดาบันก็มีสาม step ก็คือ หนึ่งชาติสามชาติแล้วก็เจ็ดชาติ ฉะนั้นมันก็ล็อกไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนะครับ ส่วนสกทาคามีก็สามชาติ อนาคาก็สองชาติอรหันต์ก็ชาติเดียวมันก็จะล็อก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 การเกิดขึ้นไป แต่ว่าทุกวันนี้คนก็จะ คิดว่าเออ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ตายแล้วก็แล้วไม่ใช่ครับ เออนั่นไม่ไม่ได้ก็คือ ท่านั้นจึงมีคนเดือดร้อนวุ่นวายเพราะไม่ทำ พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ไม่ได้บอกให้เชื่อพระองค์แต่ให้ปฏิบัติ ปฏิบัติถ้าปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติดีแล้วค่อยๆเชื่อพระพุทธเจ้าครับจากนั้นเราเชื่อแล้วว่าอ่า อ่าบาปมีจริงบุญมีจริง ยาทิสังรัตเตปีชังตาทิสังรัตเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลจะหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นครับจะทำดีย่อมได้รับผลดีทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว อันนั้นเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมคำสอนที่เป็นวิถีชีวิตที่จะเอามาใช้ในปัจจุบัน ถ้าเราปัจจุบันเราทำมันก็มีความสุข แล้วก็ชีวิตหลังความตายแล้วก็มีความสุข สิ้นสุดก็ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ฉะนั้นพระสารีบุตรท่าน จบหลักสูตรมหาลัยแห่งชีวิตตรงนี้ครับ ท่านก็สร้างบารมีมามากมาย แล้วก็ไปบำเพ็ญบารมีแล้วก็ตั้งความปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเป็นผู้เลิศด้วยปัญญา สุดท้ายท่านมาจบมหาลัยแห่งชีวิตที่เรานั่งเนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยวิถีชีวิตหรือว่า ธรรมะที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เนี่ย มันอยู่ที่เราจะไปใช้ เพชรพลอยหรือว่าเงินทองเนี่ย ถ้าเราไม่เอามาใช้ มันไม่มีอะไรยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้แต่ตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเที่ยวสนุกสนานเจ้ามามือเปล่าแล้วจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาสิ่งที่จะเอาไปได้ก็คือ ความดีและบุญกุศลเท่านั้น โลกิยะมันยังอันตรธานได้ส่วนโลกุตระอันตรธานไม่ได้ฉะนั้นทุกท่านมาแล้วนะจะได้บูชาสักการะในสถานที่อย่างนี้